สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่ โรนัลโดจะได้ประโยชน์จากการมาของเอริกเทนฮากหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าถ้าเทนฮากนะครับมาเนี่ยอนาคตของสตาร์โปรตุเกสรายนี้อาจจะหมดไปเพราะกุนซือชาวดัตช์รายนี้นะครับชื่นชอบในการใช้นักเตะพลังหนุ่มมากกว่าแต่จะขอบอกว่าสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอาจจะเป็นข้อยกเว้นย้อนกลับไปเมื่อตอนที่สโมสรปีศาจแดงได้มีการแต่งตั้งราล์ฟ รังนิกเข้ามาทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวครับแทนที่โอเล็กนาโซชาเมื่อปลายปีที่แล้วหลายคนกังวลว่า ซี อาร์ เซเว่น นั้นอาจจะได้ลงสนามน้อยลงไปเพราะนายใหญ่ชาวเยอรมันนะครับจะนำระบบ Gegenpressing นะครับของเขามาด้วยและนั่นอาจจะทำให้ไม่ใช่แนวทางที่เหมาะสมกับสตาร์โปรตุเกสวัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้แต่ตอนนี้นะครับทุกคนได้เห็นแล้วพ้องต้องกันว่าโรนัลโดนั้นยังคงเป็นตัวเลือกแรกสำหรับแผงรุกของปีศาจแดงชุดนี้และก็ตลอดที่ผ่านมานะครับแมนยูนั้นก็ไม่ได้ลงเล่นแบบกดดันคู่แข่งอย่างหนักหน่วงอย่างที่ควรจะเป็นเหมือนกับที่ราล์ฟ รังนิกใช้มาตลอดทั้งชีวิตของเขาในฐานะกุนซือ เอาล่ะครับเราไม่รู้ได้ว่านั่นคือสาเหตุที่แท้จริงของปีศาจแดงไม่ได้เล่นในเกม pressing อย่างที่เราทุกคนอยากจะเห็นมันอาจเป็นเพราะนักเตะไม่สามารถทำตามเทคนิคที่ผู้จัดการทีมต้องการหรือบางทีอาจจะเป็นเพราะตัวนักเตะเองเนี่ยไม่เหมาะสมกับระบบดังกล่าวครับแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับที่ผ่านมาต่างรู้ดีกันว่าภายใต้ผู้จัดการทีมชั่วคราวชาวเยอรมันรายนี้ปีศาจแดงไม่ใช่ทีมที่เล่นกดดันคู่แข่งมากมายแต่อะไรก็ตามครับการมาของเอริกเทนฮากเนี่ยจะถือเป็นการเริ่มต้นสดใสครั้งสำคัญนะครับและก็ครั้งใหม่ครั้งหนึ่งของปีศาจแดงเพราะเขาจะไม่เจอปัญหาเหมือนกับที่ราล์ฟ รังนิกนั้นเข้ามาทำหน้าที่ชั่วคราวและก็ถูกจำกัดจำเขียนเรื่องของเวลาทุกคนทราบกันดีนะครับว่าเทนฮากเองเนี่ยพาทีมอาแจ็คเล่นในแนวทางไหนพวกเขาเล่นไล่กดดันคู่แข่งอย่างหนักหน่วงและดูเหมือนว่าสิ่งนั้นนะครับจะไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเขาย้ายมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากเขาแล้วนะครับได้เปรียบเรื่องของเวลาที่เขาจะได้แบบไม่จำกัดแล้วนะครับเขายังจะได้ประโยชน์จากการเตรียมทีมในปรีซีซั่นอย่างเต็มที่นั่นรวมถึงแผนของสโมสรที่มีการ on tour ในประเทศไทยและก็ออสเตรเลียอีกด้วย แม้แต่คริสเตียโนโรนัลโดครับยังจะมีอนาคตในโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขายังคงต้องเจอกับความท้าทายเช่นเดียวกันเพราะในตลาดซัมเมอร์รอบนี้ปีศาจแดงจะมีแผนในการเสริมทัพด้วยนักเตะกองหน้า ตัวใหม่นะครับอายุน้อยดังนั้นถ้าเขาตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไปเขาก็ต้องเจอกับความท้าทายเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันครับหลายฝ่ายยังได้ออกมาฟันธงว่านี่อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของโรนัลโดแม้นั่นไม่ใช่เพราะสโมสรหรือผู้จัดการทีมไม่ต้องการเขาแล้วแต่เชื่อว่าเซียซีเว่นนะครับก็คงจะต้องกำลังพิจารณาถึงอนาคตของเขาอย่างหนักหน่วงเพราะในซีซั่นหน้านะครับอาจจะเป็นซีซั่นแรกของเขาในรอบเกือบสองทศวรรษที่ไม่ได้ลงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าเกิดว่าแมนยูนะครับไม่ได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนว่ามันจะเป็นฤดูกาลที่แย่มากโดยเฉพาะกับคริสเตียโนโรนัลโดครับที่ยังแอบหวังอยู่ว่าเขาจะสามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้อีกหนึ่งสมัยแต่ยังคงไม่มีผู้เล่นคนใดในโลกนี้จะได้รางวัลดังกล่าวครับถ้าพาทีมนะครับไปเล่นแค่ยูโรปาลีกหรือยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก แต่ถ้าเขาตัดสินใจที่จะอยู่กับปีศาจแดงต่อไปยังมีความหวังว่าเขาจะสามารถเข้ากับระบบแท็กติกของผู้จัดการทีมคนใหม่ได้ การย้ายกลับมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกของโรนัลโดในซีซั่นนี้ถูกท้าทายอย่างหนักหน่วงในแง่ของความแข็งแกร่งของสภาพร่างกายพอศึกพรีเมียร์ลีกนั้นเนี่ยมีการปะทะกันอย่างหนักหน่วงในเกมแต่โรนัลโดนะครับก็ได้พิสูจน์เห็นแล้วนะครับว่าเขายังคงมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะสามารถเล่นฟุตบอลระดับสูงในเกมพรีเมียร์ลีกได้และการทัวร์พรีซีซั่นก่อนฤดูกาลใหม่จะมาถึงครับอาจจะสามารถช่วยเขาได้เช่นเดียวกันในการทำความเข้าใจกับระบบใหม่ของเอริกเทนฮากที่สุดแล้วนะครับการจัดการภายในทีมแมนยูจะขึ้นอยู่กับกุนซือชาวรัฐห้าสิบสองปีรายนี้ว่าเขาจะสามารถพาทีมเล่นแบบไหนได้บ้างและจะมีการจัดทัพอย่างไรซึ่งคาดว่าแนวทางการเล่นหลักของเขายังคงเหมือนเดิมครับแต่ในขณะเดียวกันครับเขาเองก็ได้แสดงให้เห็นแล้วกับทีมอาแจ็คว่าเขายังคงมีความยืดหยุ่นในการจัดทีมเหมือนกัน เมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด และ สิบเก้า ที่ผ่านมาเขาก็พาทีมอาแจ็คไปถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเทนฮากใช้ดูซานทาดิสครับในระบบกองหน้าตัวหลอกแล้วก็ใช้โดนี่ฟานเดอร์เบกหนึ่งในนักเตะที่คาดว่าจะรับประโยชน์มากที่สุดของการมาของเขาเช่นเดียวกันครับในตำแหน่งนักเตะหมายเลขสิบในซีซั่นดังกล่าวดูซานทาดิสนั้นเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงสุดๆโดยเฉพาะในเกมของยุโรปครับแต่หลังจากฤดูกาลนั้นสิ้นสุดลงไปทีมอาแจ็คก็ต้องเจอกับภาวะทีมแตกเพราะนักเตะดาวดังหลายรายครับในชุดดังกล่าวนั้นถูกสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปคว้าตัวไปร่วมทีมโดยเฉพาะนักเตะสัญชาติเนเธอร์แลนด์อย่างโดนี่ฟานเดอร์เบกเฟรงกี้เดยองและก็มัชชาเดดิกแต่เทนฮากเองนะครับก็สามารถสร้างทีมชุดใหม่ขึ้นมาได้อย่างน่าเกรงขามส่วนดูซานทาดิสครับแม้ยังอยู่กับทีมอาแจ็คแต่บทบาทของเขาก็เปลี่ยนไปครับเดิมทีเขาถูกย้ายไปเล่นในตำแหน่งปีกขวา เพื่อตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายตามที่ข้างถนัดและก็เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาแจ็คได้ทุ่มเงินซื้อเซบาสเตียนฮอลเลอร์ครับเข้ามานั่นทำให้ไดนามิกของทีมอาแจ็คพุ่งอีกครั้งหนึ่งพวกเขายังคงเป็นทีมที่มีความดุดันแม้ในตอนที่ไม่ได้ครองบอลโดยที่เซบาสเตียนครับเป็นตัวหลักในแผงรุกไม่เฉพาะการเซ็นสัญญากับเซบาสเตียนแต่เทนฮากนะครับแสดงให้ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าเขามีความยืดหยุ่นในเกมฟุตบอลแต่รวมถึงวิธีการที่เขาเนี่ยนำสิ่งที่ดีที่สุดออกมาด้วยในกองหน้ารายนี้เพราะฉะนั้นนะครับจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับโรนัลโดที่จะได้ประโยชน์จากการมาของกุนซือชาวรัฐรายนี้ครับเพราะพี่โดเองยังคงมีจุดแข็งกับการเล่นลูกกลางอากาศและถ้าหากเทนฮากเองสามารถทำให้นักเตะในทีมส่งบอลให้กับโรนัลโดได้ได้อย่างสม่ำเสมอในกรอบเขตโทษแน่นอนว่านั่นจะสามารถนำไปสู่โอกาสในการทำประตูได้อย่างต่อเนื่องและมากมายครับแนวทางในการจัดทัพในทีมอาแจ็คของเอริกเทนฮากที่หลากหลายจึงเป็นสัญญาณว่าเขาจะสามารถปรับระบบของเขาเพื่อดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของนักเตะแต่ละรายในทีมออกมาได้อย่างดีที่สุดและนั่นคงจะทำให้โรนัลโดนั้นได้ประโยชน์มาเช่นเดียวกันครับ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ